บ่ายของวันส่งท้ายปีพนักงานทุกคนต่างเร่งเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน ณ เวลานั้น จางหย่ง CEO ของบริษัทได้ปรากฏตัวและประกาศว่าบริษัทมีออเดอร์ด่วนที่ต้องลงนามเซ็นสัญญา 300 ล้านในค่ำวันนี้ เมื่อสิ้นเสียงของจางหย่ง จิตใจของทุกคนต่างสู้รบกับความรู้สึกของตนเอง วันหยุด วันครอบครัว หรือโอกาสทำเงินให้กับบริษัท เสียงถอนหายใจของพนักงานดังขึ้นเป็นระยะๆ ท้องถนนที่เต็มไปด้วยรถยนต์ของบ่ายก่อนวันหยุดยาว จางหย่งเร่งแท็กซี่ให้หาทางไปถึงจุดหมายโดยเร็ว แม้โชเฟอร์จะรู้สึกโมโหแต่ก็ไม่กล้าโวยวาย พอถึงจุดหมาย มิเตอร์ก็ปรับราคาเพิ่ม 275 หยวนพอดี จางหยงโวยวายว่าเอาเปรียบเกินไปแล้ว ถือราคาก่อนจอดเป็นเกณฑ์ แม้โชเฟอร์จะโกรธแค่ไหนก็ข่มใจ เพราะกลัวโดนถ่ายคลิปประจาน จางหยงโยนเงินให้ 300 หยวนพร้อมบอกกับโชเฟอร์ว่าทอนมา 30จากนั้นก็รีบเปิดประตูรถแล้วเดินไปยืนอยู่บนฟุตบาท จู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินชนเขาเข้าอย่างจัง ทั้งตัวเด็กและกุหลาบในมือของเธอร่วงลงกองกับพื้น เธอรีบลุกขึ้นพร้อมกับควานหาดอกกุหลาบ เด็กน้อยร้องเสียงตกใจดึงให้ผู้คนหันมามองว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จางหยงกลัวเสียหน้าเลยก้มลงไปถามเด็กน้อยว่าเจ็บตรงไหนไหม เสียงเด็กน้อยตอบกลับด้วยความตกใจว่า ขอบคุณค่ะคุณลุง หนูรีบวิ่งไปขายดอกกุหลาบจนมองไม่เห็นคุณลุง หนูขอโทษค่ะ จากสายตาที่ทุกคนมองมาพร้อมกับรอฟังคำตอบของจางหย่ง เขาจึงเอ่ยกับเด็กน้อยว่า งั้นลุงขอซื้อกุหลาบของหนูดอกนึงนะจ๊ะ หนูขายดอกละเท่าไหร่ สายตาของเด็กน้อยรู้สึกประหลาดใจและกล่าวออกไปด้วยความสดใสว่า ดอกละ10 หยวนค่ะ จางหยงล้วงกระเป๋าเจอเงินทอนจากรถแท็กซี่เมื่อครู่ เนื่องจากผู้คนยังมองพวกเขาอยู่ จางหยงจึงยื่นทั้งหมดให้เด็กน้อยพร้อมพูดว่า ลุงซื้อหนึ่งดอกให้หนู30 เหรียญนะจ๊ะ จากนั้นก็ยื่นเงินให้เด็กน้อย เธอเงยหน้ามองเขานิ่ง จากนั้นก็กอดขาเขาไว้แน่น พลางพูดขึ้นว่า ขอบคุณคุณลุงมากค่ะ คุณลุงเป็นคนดีจริงๆค่ะ จากนั้นเธอก็วิ่งเข้าไปในซอย พลางจูงมือเด็กผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่าเธอออกมา กะจากสายตาน่าจะประมาณ5 ขวบ ไปน้องไป เรามีเงินพอค่าก๋วยเตี๋ยวแล้ว เด็กน้อยสองคนที่เดินจูงมือกันไปทำให้สายตาของเขาพร่าลงทันที ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาตัดสินใจวิ่งไปหาเด็กน้อยทั้งสองพลางตะโกนเรียกให้หยุด ลุงให้หนู1,000แลกกับดอกไม้ที่เหลือของหนู เด็กน้อยทั้งสองเอ่ยขึ้นพร้อมกันว่า จริงเหรอคะ หนูได้เงินซื้อของให้แม่ตั้งเยอะแยะเลยนะคะ จากนั้นก็รีบยื่นกุหลาบเจ็ดดอกที่เหลือให้กับเขา เด็กทั้งสองมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง พี่คนโตถามเขาด้วยความเหนียมอายว่า คุณลุงคะ คุณลุงเป็นเทวดาใช่ไหมคะ ณ เวลานั้นท้องถนนที่เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บของฤดูหนาวกลับพังทลายกลายเป็นความอบอุ่นขึ้นมาในทันที แสงสีสลับกันไปมา ดังภาพการ์ตูนในวัยเด็กเสียงเพลงเสียงหัวเราะเสียงเป่าปากวิดวิวดังขึ้นเป็นระยะๆ จางหย่งยืดกายลุกขึ้นยืน เขาตัดสินใจล้วงโทรศัพท์ขึ้นมาสายแรก เขาโทรไปหาผู้จัดการบริษัท สั่งให้พนักงานหยุดทำงานในทันที และให้ทุกคนกลับบ้านเพื่อไปทานมื้อค่ำกับครอบครัวอย่างมีความสุข และสั่งผู้จัดการแจกเงินพนักงานทุกคนคนละ 6,600 หยวน พร้อมกับอวยพรให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่ ก่อนที่เขาจะวางสาย เขาได้ยินเสียงปรบมือและเสียงหัวเราะด้วยความดีใจของพนักงาน และมีเสียงพูดขึ้น พูดหนึ่งพูดดังขึ้นเข้ามาว่า อันที่จริงซีอีโอจางเป็นคนดีมากเลยนะ สายที่สอง เขาโทรไปขอยกเลิกการเซ็นสัญญากับลูกค้าในค่ำวันนี้ เมื่อคู่ค้าทราบถึงสาเหตุว่าเขาต้องการให้พนักงานกลับไปทานมื้อส่งท้ายปีกับครอบครัว จึงบอกกับจางหย่งว่า ผมชอบทำธุรกิจกับคนที่มีความเมตตา มีคุณธรรม เรื่องสัญญาซื้อขายเอาไว้ค่อยเซ็นกันหลังตรุษจีน และจะสั่งออเดอร์เพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง จางหยงวางสายแล้วยิ้ม เขาให้เงินเด็กน้อย1,000 แต่เขาได้เครดิตจากลูกค้าเพิ่มแถมเพิ่มเป็นจำนวนเงินถึง400 ล้านหยวน จากนั้นเขาโทรศัพท์ไปที่บ้าน ลูกสาวเป็นคนรับโทรศัพท์ จริงเหรอคะคุณพ่อ แม่คะพ่อจะกลับมาทานข้าวที่บ้านนะคะ พ่อถามว่าแม่ทำเผื่อพ่อหรือเปล่า จู่ๆเขาก็รู้สึกประหนึ่งว่าตัวเองเป็นเทวดาจริงๆ เพราะไม่ว่าจะโทรศัพท์ไปหาใคร ปลายสายต่างก็ยินดีปรีดาเหมือนกันหมด จากนั้นเขาก็หันไปมองหาแท็กซี่เพื่อเรียกรถกลับบ้าน คันที่รถที่เขานั่งยังรอจอดลูกค้าอยู่ที่เดิม จางหยงรู้ทันทีว่าเขาควรจะทำอะไร บนทางกลับบ้านเสียงพูดคุยให้กำลังใจและเสียงหัวเราะของโชเฟอร์ดังขึ้นเป็นระยะ โชเฟอร์มองเขาผ่านกระจกรถ ไม่กล้าจะเชื่อเลยว่าชายที่นั่งอยู่บนรถในตอนนี้คือคนเดียวกันกับที่เพิ่งลงรถไปก่อนหน้านี้ เมื่อถึงจุดหมาย จางหยงจ่ายค่ารถพร้อมกับให้ทิปโชเฟอร์ไปอีก100 หยวน และอวยพรให้เขามีความสุขในช่วงเทศกาลตรุษจีน โชเฟอร์รับเงินไปด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่จะออกรถได้โทรศัพท์ไปหาภรรยาที่บ้านว่า พี่จะส่งรถและกลับบ้านเลยนะ กลับถึงบ้านพี่จะเล่าให้ฟัง วันนี้พี่ไปเจอเทวดาเดินดิน